อันนี้เป็นกระต่ายพันธุ์ล็อบพี่น้อง เพิ่นท้องเสีย ท้องเสียตั้งแต่วันที่ 2 มีนา มื้อนี้วันที่ 5 มีนา ท้องเสียได้ 3 มื้อ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็ดีขึ้น เพิ่นเป็นหนักอะมื้อแรก มื้อแรกกับมื้อที่สอง อันนั้นก็คือถ่ายแบบเป็นน้ำมูกเลยพี่น้อง เป็นมูกเป็นเมือกขาวๆ ออกมา เอาใบฝรั่งหรือว่าใบบักสีดา แล้วก็ลูกบักมี่หรือว่าลูกขนุนอ่อนให้เพิ่นกิน เพิ่นบ่ยอมกินเลยพี่น้อง เพิ่นบ่คือกระต่ายใหญ่ ถ้าเป็นกระต่ายใหญ่น่ะเพิ่นจะกิน แต่ว่ากระต่ายน้อยนี่เพิ่นบ่กิน ก็เลยเอาใบบักสีดากำมือหนึ่ง ไปขยี้ใส่น้ำประมาณ 4 ช้อนโต๊ะพี่น้อง เฮ็ดแบบสูตรเข้มข้นเลย เพราะว่าเพิ่นเป็นหนัก เบิ่งจากอาการเพิ่นตอนแรกก็บ่คิดว่าเพิ่นจะรอด ก็เลยให้เพิ่นกินทุก 15 นาที พอเพิ่นเริ่มถ่าย เริ่มข้นขึ้นจากน้ำ แล้วก็มันก็เริ่มข้นขึ้น เฮาก็ลดลง ก็คือทุกครึ่งชั่วโมงให้กินที ครึ่งชั่วโมง หรือว่าแล้วก็พอดีขึ้นก็ขยับไปอีก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงจั่งซี้พี่น้อง ก็ให้เฮากะเอาเบิ่งเอานะคะ ว่าอาการเพิ่นดีขึ้นบ่ ถ้าอาการบ่ดีขึ้น เฮาก็ให้เพิ่นกินเพิ่มขึ้น อันนี้ก็คือเฮ็ดผล เฮ็ดแล้วมันได้ผล 100% เลยพี่น้อง ก็เลยอยากมาแชร์ มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ อยากให้พี่น้องเอาลองไปเฮ็ดลองเบิ่ง ผู้ใดที่มีปัญหาที่กระต่ายท้องเสียเป็นกระต่ายน้อย บ่ว่าจะเป็นกระต่ายน้อยหรือว่ากระต่ายใหญ่ ถ้าให้ใบบักสีดา แล้วก็ลูกขนุนน้อย หรือว่าลูกบักมี่น้อยจั่งซี้ เพิ่นบ่กิน ก็ให้เฮาเฮ็ดเป็นแบบนี้เอา ก็คือให้เอาใบสีดาไปคั้นใส่น้ำ อย่าใส่น้ำหลายเด้อพี่น้องเด้อ กำมือหนึ่งนี่ใส่น้ำจักประมาณจัก 4 ช้อนโต๊ะ เฮ็ดแบบเข้มข้นแล้วก็ใส่สลิงดูด ใส่สลิงดูดแล้วก็ป้อนเพิ่นเอา อันนี้เพิ่นก็หายดีแล้วพี่น้อง แต่ว่าบัดนี้ย้านเพิ่นตายพี่น้อง แบบให้เพิ่นกินหลาย พอกินหลายปุ๊บ พอเพิ่นเซาๆ หยุดถ่ายปุ๊บ เพิ่นท้องอืด ก็ให้เอาเป็นใบกะเพรามาให้เพิ่นกิน พอเอาใบกะเพรามาให้เพิ่นกิน เพิ่นก็จะปรับสมดุลเนาะพี่น้องเนาะ ในลำไส้เพิ่นนั่นล่ะ แล้วเพิ่นก็ปรากฏว่าเพิ่นขับถ่ายออกมา เพราะว่ามื้อวานนี้ไปส่งของตั้งแต่ช่วงประมาณ 8 โมงเช้า มาเบิ่งเพิ่นก็ยังบ่ขับถ่าย ไปส่งของเสร็จกลับมาฮอดบ้านประมาณ 6 โมงแลง มาเบิ่งเพิ่นอีก เพิ่นก็บ่ถ่าย ก็เลยเอาใบกะเพราให้เพิ่นกิน พอเอาใบกะเพราให้กิน บ่ถึง 10 นาทีดอกพี่น้อง เพิ่นถ่ายออกมา จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากพี่น้องแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีจ้า